สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องเอื้องสตอรี่ค่ะ มาส่งน้องมานะขึ้นรถก่อน
สวัสดีครับ
ค่ะ
เจอกันอุดรนะคะ
อ่ะ
เอาแม่ไปส่ง
<laughs> อุ้ยกระเป๋ากระเป๋าเงินกระเป๋าค้ำเป็นตะนักให้
เจ้าคือ
เจ้าคือกี่ไล่โหดแต่พอ
น้องน้องมะนาวไปกะอาแม่นบ่ลูก
แม่
เลี้ยว นี่ยังกะตีได้ลูก
ของกินผู้ใดแม่แม่เอามา
สวัสดีค่ะ
แม่เพิ่นซื้อมาให้
ต่างสวัสดีค่ะ
โอ้ยคนหลายครับ นี่ว่าตอนนั้นเป็น
อุ้ย
ไปฝึกของเพื่อนข้าไปฝึกแล้วบอก
โอ้ยอยู่ตั้งไกล
เพื่อนข้าไปงานเลยบอก
เบิ่ง
แต่แล้วอาบน้ำแล้วอย่างแล้วเพื่อนข้าไป
เอ๊ะเสียงอะไรอย่าง
ผิวขาวกับว่า
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย
แลนแลนแลน
เลื่อนตาม ถึงขั้นต้องวิ่งตามนะคะ
กับผู้ชายเนี่ยพี่น้องของเต็ม
โอ้
<laughs>
มือ
ยสวัสดีครับพี่ มาร์คพี่มาร์ค
ใครอ่ะ
พี่มาก
อาจารย์นี่แบบว่า
เอ้ามีอีหยังละรถรถอีหยังก็ตดดิ
รถแรงรถแรง
ได้ยินเสียงจ้ะ
รถแรง เอาเกิดไปเซ็งอ่ะ
เกือบขาด
เกือบขาด
เล่นตลกเกือบขาดว่าซั่นเพิ่นนะ
ค่ะ
อันนี้ประธาน ประธานยางเร็วๆในประธาน
ประธาน
ประธานเดินไวๆหน่อยค่ะประธาน ประธานอย่างไวๆค่ะ ครับ เอา
อาอิจูกุจู
สวัสดีครับ
พอกันครับ
ครับ
นี่แม่ไม่ได้ไปเด้อ
โอ้
พรุ่งนี้ทำงาน พรุ่งนี้ทำงาน
งานแล้วตรงมาเจ้า
มืออื่นนี่
มาแต่เมื่อวาน
มีงานอีกบ่นี่
อยู่อุดรคือกันเบิด
หนูก็อยู่อุดรเหมือนกัน
มีงานอีกไหมครับพรุ่งนี้ตอนเย็น
เดี๋ยวถ้าไปได้เดี๋ยว
มาส่งน้องมานะ
มามาส่งไปไปอุดรแต่ว่าว่าเจ้าของอยู่อุดร
เข้าไปอยู่อุดรด้วยกัน
อุดรนะมาส่งไปอุดรเจ้าทินได้ดิ
อ่า
เจ้าทินตอนรับไปตอนรับค่ะพรุ่งนี้
มาเอื้อนมาเอื้อนเขาสิให้เจ้าทินพาท่วง
ใส่
นี่เด้แม่
เพื่อนบอกเราเพื่อนจะซื้อแหนมเนืองมาให้เขากิน
เอย
ได้ค่ะได้ค่ะมีที่แหนมเนือง
ไม่ต้องกินข้าวแม่นบ่ พูดนะพูดนะ
น้องมานัดมา
ใส่ละลงรถละบัดนี้
กินข้าวแรงเลย
อ่า
หากิน
อ่า
ได้เลยได้เลย
โอ้แต่ฟ้าแลบแต่ดีฝนบ่ตกเนาะ
อืม
ฟ้าแลบอยู่แต่ว่าฝนบ่ตก
อายุถ้าอยู่อุดรฝนบ่ตกนี่แจ๋วเลยเนาะคนหลายแฮงเลยเนาะ
แม่น แต่ว่าดีนะพื้นมันบ่พื้นมันบ่
เออ มันเป็นพืชปูน
จ้ะ อุ้ย นี่ยังวะ
ขึ้นรถแล้วค่ะ
อืม
ขับไปประมาณชั่วโมงกว่า ชั่วโมงกว่า
อ้าว
ถ้าไปข้ามก็อาจจะ
ใส่ผู้ว่าสิพาไปส่งน้องอยู่ทางไหน
ย้ำเว้นย้ำอย่างกับ
<laughs>
เพราะว่าที่จัดจับคนละสองแน่
ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งก็น่าจะฮอดแล้วเนาะอุดร
อ่ะอืม จ้ะ
ขี่
แป๊บเดียว
อุดรธานี ไม่ไกลค่ะ พี่เอารถอยู่ไสคะเนี่ย โอ้
หืม
พี่ยาวเดินทางปลอดภัยนะคะ
เอาแลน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 
เดินทางปลอดภัย
แลนแลนแลน
เดินทางปลอดภัยนะคะ
เดินทางปลอดภัยจ้าจ้าสวัสดีลูกไปสวัสดีค่ะไป
เจอกันอุดรค่ะ สวัสดีค่ะ
ไป สวัสดีครับ
รถของเยอะเต็มหลังรถเลย
ของหลายหลาย ของหลายหลายมาไล่หล่นรถ
ค่ะ
ของหลายหลายมาไล่หล่นรถแล้ว
ขอบคุณครับแม่แม่
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
เอาเรื่อง
เอ้ยขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ อ่าบ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
<laughs> จ้าบ๊ายบาย
เจอกัน
จ้าบ๊ายบาย
คือให้คือผู้ดีเลยอ่ะแฟนอยู่ไหนอ่ะ
ฮะ ฮะ หายตัวลึกลับ
ให้ตัวลึกลับ
<laughs>
เกิดหลายว่าแต่อุดรพุ่นแม่เพิ่นก็มาแต่อุดรเฮาก็มาแต่อุดรแล้วปู่สาธา ไปได้เที่ยงแล้วมื้อนี้
ห้ามลืม
แต่ว่ามื้อมันเป็นหุ่นปูนอยู่เลยเนาะอยู่หม้องใดวะ
ฮะ แมน
เที่ยง
พื้นปูนสิคะตรงตลาดเมืองทองนะ
ข้างหน้าหรือตรงใด
ฮะ
ต้องไปจัดอยู่หม้องใด
วันในตลาดเลย
ตลาดข้างหน้าแล้วข้างหน้าบ่ข้างหน้า แม่นบ่
จ้ะ
พี่น้องบรรยากาศ ก็เป็นน้องมาน้อย เดี๋ยวเดี๋ยว มาที่เดิม
มามาหาก่อน เดี๋ยวเด้อแป๊บนึงเด้อ มาหานี่ทำงานหนักอีหลีเด้
เก็บรายละเอียดครับเก็บรายละเอียด นี่คือการเก็บรายละเอียด
พระเอกคนรอเนอเบิ่งเบิ่งเสือสีเหลืองเสือเออเสือสีขาว
เสียอะไรนะอยากสวยต้องไปนำบ่
โอ้ยอีพอก็สิมุกเขาโพด
เออเอาหนักกูแปลกกู คือว่าดีนะ
หัวขาด มีคนของขางมันยังไม่ใช่ไรเทียงบ่
ยังไง เดี๋ยวไปถามมูกันชอบมา อ๋อวงสองผู้ขับรถ
เออโอเคแล้ว
เขามีวงสอง
โอเคแล้ว
ยังให้ไปสอบก่อนจะอาทิตย์นึง
แบงค์ร้อยบ๊ายบายลูก
มื่นไปบ่ครับแม่
อ้าวรถเป็นอย่าง
ส้นหมา หมาโดดใส่ มันไล่มันเคยไล่คนหรืออะไรมันโดดโดดใส่
จ้ะ
แม่มื่นไปบ่
ไป
ไป
แม่อยู่ดอน เดี๋ยวขายของแล้ว แม่อยู่ดอนอยู่แล้ว เดี๋ยวเจอกันนะลูก ดีแล้วที่ว่าเป็นอย่างพ่อไปรออยู่รถ
ยังไปแล้วครับแม่
จ้าจ้า
พ่อจะเอาชุดไปแก้
จ้า
ขาแหลแล้วมาจากเขาไม่มีรองเท้าเดี๋ยวข่อยแนบเลยไหม
นานานา
เอาเอกกับเอกนอนน้ำกันไปเถอะ
ฝากพี่น้องครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ
ครับผม
คุณละ
บ๊ายบาย
มือที่คนขายคุณละ
เมื่อเพิ่นไกลมาแล้วที่ นึกว่ามันมีอะไรเจอ ตกใจแล้วเดี๋ยว
เพื่อมือคนขาย
เพิ่นเป็นคนคิดกัน บายบายเดินทางโดยรถยนต์
ไปบ่ได้อยากจับมือมันนี่
อ่า แม่
จับก็ไม่หน่อยไม่หน่อย
ครับรถยนต์ รถเก่งเนาะ
มือหน่อยมือหน่อยเพราะรถเทศได้
เอาคนลุงมัด
สวัสดีครับ
เจอกันอุดรเลยค่ะ เจอเจอกันอุดรจ้า บ๊ายบาย ครับ คลิปนี้เป็นสนิทก่อนนะคะพี่น้องสวัสดีค่ะ